ยายป่วงคือมาแต่เช้าแท้บางทีข่อยถ่ายคลิปแล้วเด้อ
เอาคลิปดึงมาตัวนั้นออกนะ
เด้
ดึงตัวนั้น
ก็สิถามธรรมดานี่แหละ เอา
โอ้ แน่นนิดเดียวยายป่วง
เอ้ย
โอ้ แล้ว
นอนก็บ่หลับ ยามคืนสอดแจ้ง จะว่าเป็นอีหยัง เป็นตาแข็ง มันเป็นนำวัยทองบ่ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแต่เช้าเลยมื้อนี้ เป็นผู้ใดเนาะ เฮ็ดหยอกๆ อีหยัง มาลอยอีหยังเนาะบัดนี้ ผู้ใดมาลอยอีหยังนี่เนาะบัดนี้
บ่ออกทีเลยยายป่วง
ปวง
ยังแม่
แม่นยายปวงบ่นี่
จ้า
บ่เห็นหน้าเห็นแต่หลัง เจ้าเฮ็ดอีหยังอันนี้ เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่หั่น มันคือมาแต่เช้าแท้มื้อนี้ เอา
ตู้เนาะ ได้ของขวัญเนาะ ก็ฟ้าวมาเอาตัว
โอ้ อันเว้าไว้มื้อวานเนี่ย
แม่น
ป๊าด ข่อยว่ามันเจ้าสิบ่มาเนาะ
เอามาจังได๋ ให้เปิดประตูเฮือนไว้ก็เข้ามาโลด
โอ้ โอ้ย ห่าเทื่อเจ้าของเฮือนบ่อยู่เฮ็ดจั่งใดนี่
เอาว่าจะเปิดประตูไว้มาโลดแล้วเนาะ เราได้บอกกันไว้แล้วแหม
ตายแล้ว แสดงว่าเว้าแล้ว เว้าแล้วฟ้าวมาเลยตัวนี้
มันถืก
ย้านแต่บ่ได้แม่นบ่
ยายป่วง มันถืกพลาสติกมันเลยแน่นไหม
ย้านแม่สุภาพเปลี่ยนใจบ่
ย้านแม่เปลี่ยนใจ ย้านเอาให้เขาถิ่ม
บ่แน่แล้ว คันเจ้ามาสวยก็ดี ข้อยก็ปิ้วแล้ว ผู้อื่นผู้อยากได้อยู่หลายคนอยู่เด้ <laughs> แม่สุภาพเว้าไว้แต่มื้อวานนี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ของใหญ่ แม่สุภาพก็เลยว่า เออ อยากได้ของใหญ่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง คันว่าบัดแต่มาหาก็มีแต่แนวอยากได้นั่นล่ะ คนอีหยัง เดี๋ยวก็อยากได้นั่น เดี๋ยวก็อยากได้นี่ เทศเอาปันของเจ้าของพะนะ
มันถืกพลาสติกมันเลยแน่น
อันนั้นผู้ใดน่ะ ลูกชายเจ้าติ ลูกชายเจ้าบ่
แต่
ลูกชายคือผู้บ่าว
น้องชาย
<laughs> มันลูกชายคือผู้บ่าวซั่นดอก
น้องชาย น้องชาย
บ่ <laughs> เออ โอ้ย
กลับมาอยู่บ้านได้เบิ่งหมอลำ บ่ทันเบิ่งอยู่ครับ
โอ้ย สิเบิ่งจั่งใดบักหลาเอ้ย
สาวหมอลำแหม
สิเบิ่งจั่งใด ก็เบิ่งในสถานการณ์บ้านเมือง โควิดโควอย จักยามใดมันจั่งสิซาสิซาไป เดี๋ยวนี้ก็อยู่ซื่อๆ บ่ได้ไปไสมาไสแล้ว มันเป็นตาย้าน มันเป็นตา
ออกไปเลย
บ่
ไปไสมาไสก็บ่ได้ดอกตอนนี้ เฮาก็อยู่ตามสภาพเฮือนซานไผมันนั่นล่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป ธุรกิจ พอได้ห้าได้สิบ ผู้บ่มีเฮ็ดได้เอาหยังกินบัดนี้ มื้อนี้เจ้าขายหยังยายป่วงมื้อนี้
วันนี้ไม่ได้ขาย วันนี้จะเอาตู้ไปไว้แล้วก็จะไปบ้านไผ่
ไปหยังบ้านไผ่
เอาไปธุรกรรมการเงิน
เจ้าอย่าไปดูเลยเด้อ ธนาคารมื้อนั้น
จ้า
ไปพ้อไปเจอคนแปลกหน้าแปลกตา มันบ่แม่นเด้
เดี๋ยว
มันต้องเอาแกะชิ้นส่วนไปเทื่อละชิ้นแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
แม่มึง โพดโพบักโม่บักแตงไป <laughs> บัดยามสิประกอบกันสิจื่อได้บ่น้อบัดนี้
จื่อได้จ้า
<laughs> ฮะ เอา เสียงหยังอะ
เอ๊ะ
เอา ผู้ใดโทรมาอีกเนาะ มนุษย์มนา คิดข่อยคิดยาก บ่คิดยากหยังดอก
จ้า โอ้ จ้า จ้า จ้า
ยังได้หมานบ่
หมานหมายถึง
ขายดีบ่
โอ้ย บ่ได้ขายนั่น หยุดได้สองมื้อนี่ล่ะ มันเงียบแฮง
โอ้ย แต่อยู่นี่ข่อยก็ว่าบ่ได้พอสลึง
เงียบคัก
ว่านี่ใกล้อยู่ เออ บ่ได้จักสิเป็นไดเบิ่งก่อน มันบ่ไหวแหม แต่ว่าของ ขายของก็เป็นยากๆ
มื้อนี้คนขายของจ่มกันระเนระนาวกัน
คนบ่มีเงินเนาะ
บ่มีเงิน
คนบ่มีเงิน
แม่น มีแต่คนขาย มีแต่คนขาย คนที่ซื้อบ่มีแหม
เขาย้าน เขาบ่ค่อยออกจากบ้านจากซอง
โอ้ เจ้าบ่ได้ขาย 3-4 มื้อแล้วอะ
บ่
โอ้ย คิดยากแม่ยายป่วงสิประกอบเด้ พี่น้องเอ้ย
จ้า
ประกอบเป็นบ่น้อ น้อบัดนี้
จ้า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น
<laughs> เอาผู้บ่าวเจ้าคือนั่นมา แต่มันนอนบ่ทันตื่นติ
สิปามันอยู่
โอ้
มันเอานอนเป็นไงหลาย
ปานนั้นว่าสิมาซอยว่าติ
เอ้ย เฮ็ดกับผมก็ได้ดอกอันนั้น
เออ เว้าว่าซั่นติ
เออ
จักอีหยัง โพดโพบักโมบักแตง
ลูกชายแม่
ก็ซ้ำหัวมันเถาะ อย่าไปซ่ามันเถาะ มันก็ตามประสามันล่ะ บ้าๆ บ้องๆ
ลูกชายแม่
นี่อยู่ เอาไปเลย
จ้า
จ้า โอ้ เว้าม่วนเนาะ ใส่คนนี่
เอา ก็ยังว่า ลาวอัน โตไปตายใจนำลาวบ่ได้เด้ ยามลาวอยากใส่
บักเดียว
เออ เออ ยามสูนละด่าติบัดนี้ บัดยามอยากใส่เขาแถลงแปลงเป็นแท้เด้ นี่ได้บ่นั่น ยกได้บ่ล่ะ
ได้ครับ
เอาอันน้อยมาก่อนนั่นน่ะ
ของได้เลย
อันน้อยอันใหญ่ก็เอาไปโลด ว่าแต่มันแล้ว เออ ม้างชิ้นส่วนไปก็สบายสบายเลยบัดนี้ สบายสบาย เอาออกไปพี่น้อง มันหก มันอัง มันเป็นตู้สมัยเก่า ตู้สมัยเก่าก็เอาให้ถ่ายทอดออกไป ให้เขาเจ้าผู้เขาเจ้าบ่มีเนาะ ยายป่วงลาวก็อยากได้ ลาวว่าลาวสิเอาไปใส่เสื้อผ้า
ครับ
ลาวว่าลาวสิเอาไปใส่ชุด ใส่เสื้อผ้าว่าซั่น อยากได้มูลมรดกนำแม่สุภาพว่าซั่น คันมาก็มีแต่แนวอยากได้ งึดอยู่พะนะ นี่ แกะออกแล้วเป็นชิ้นส่วนไผมัน เพราะว่าเอาลงเฮือนบ่ได้ อันนี้มันอยู่ข้างบน โอ้ยเนาะ ปวดหัวนอนบ่หลับ มันเป็นหยังบุ บ่าวตุ้ยบ่ทันได้ออกมาอยู่พะนะ นอนบ่ทันตื่นบ่ หรือมันจั่งใด เบิดไปหั่นนี่ เหลือชิ้นเดียวนี่บ่
จ้า
ชิ้นเดียวไปประกอบ เอ้า
เหลือแต่เสียวเฮียน
ฮะ
เหลือแต่เสียวเฮียน
ไปบ่ได้เฮียน เบิดไปนี่ ชิ้นส่วนเบิดไป
เบิดแล้วแม่
นี่ดิ มันหยัง
นี่มันอยู่นี่
มันอยู่ในตู้ครับ
ติ เออ เอา
นี่
บ่เป็นหยัง ขอบคุณที่ว่ามาเอาออกให้
<laughs>
บัดนี้สิเอาหยัง อยากได้หยังอีกบัดนี้
เออ
ผู้สาวหมอลำเหรอครับ
ฮะ อยากได้ผู้สาวหมอลำ
ครับ
โอ้ย อยากได้ไปหยัง มันปากเปียกปากเมียบักหล่า บ่ต้องเอาดอก มันปากเปียก มีแต่กะเทย มีแต่นางเทย
มันจบแล้วแฟรงค์
อะไร
มันจบแล้วแฟรงค์
อะไร
เออ นั่น เห็นบ่นั่น
เอาบ่ได้เบิ่ง
มาแล้ว แม่นไผน่ะ มาแล้วน่ะ
บ่ได้เบิ่งหนังฮอลลีวูดแล้วแก
เจ้าว่าแม่ใหญ่ปวงจ่มแล้วจ่มอีก เห็นบ่นี่
เจ้าจ่มหาข่อยติ
ด่าพร้อมค่ะ
นั่นแล้ว
เราเลิกกัน
เว้ากับลาวนั่นน่ะ ลาวจ่มให้นั่นน่ะ
อีหยัง คือว่าเราเลิกกัน
เลิกกันตอนมันยังสิมาตายตอนจบแบบไหนคะ สิมาเป็นพระเอกขี้ม้าขาวตอนจบบ่ได้จ้ะ มันสายเกินไปแล้ว
ก็ให้ซอยจักหน่อยแหน่
มันจบแล้วแฟรงค์
สักนิดนึงนะ
ไม่
ซาร่า
คุณจะมายุ่งกับฉัน คุณหลอกดาว
หลอกอะไร คุณไม่ได้นัดอะไรฉัน
คุณหลอกดาว
เจ้า
ว่าคุณจะช่วยฉันวันนี้
ข่อยก็สิไปซอยยกเจ้าซอยประกอบ
ไปไป
โอเคบ่
โอเค
ไปซอยประกอบแล้ว เออ ไปซอยประกอบแล้วเด้อไป
ปาด คือสิตะนายเนาะ คือสิเว้าพื้นตะนายนั่นนี่เนาะ
นี่ไง
ไว้ ถึงเวลาไม่มาก็พูดอยู่
ใช่
ตาย
ไปส่งลาไปประกอบซอยลา
ยายเจ้าบ่ได้เมือบ้านที่ไส
บ่
เจ้าสิไปประกอบแล้วบ่เนี่ย
แม่น ประกอบแล้วจั่งไปบ้านไผ่
เอาติ ได้ผู้ใดมาซอยนี่
ไปท่องเที่ยว
โอ้
เขามาซอยซื้อจะมึงเห็นกูย้ำนี่เด้อ ตบตาดอนเด้
ครับ
มานำมาเร็ว
เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป ปาโธ่ พี่น้องครับ บ่ได้มาซอยส่ำนี้ครับ โอ้ย
บอกแน่อย่าลืมหาผู้สาวหมอลำผม
พี่น้อง ไปแล้วครับ วันนี้ไปแล้ว แม่ บ่แม่นเว้า โอ้ย บ่แม่นเว้าตะนายเลยบ่นี่ บ่ได้มาซอยน่ะ ป๊าด บ่แม่นเว้าใส่ตะนายเลยบ่นี่น่ะ
เอากระจุ่มไปตามภาษาลาวนั่นล่ะ
เอาจังได๋สะบัดนี้ ไปนำไปเบิ่ง
เอา บ่นี่ ก็นำไปเบิ่งลาวตั๋ว
เอาสาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนซะเนาะ
นำไปเบิ่งลาวว่าลาวสิประกอบแบบใด ไปเบิ่งลาวจะเข้าไป
ครับ ครับ โอเคครับ
เออ แล้วก็จั่งมา
ครับ
บ่ทันได้ถึงเวลาดอกไปเทศน์
ครับ